เสมา3เป็นประธานการแถลงข่าวโครงการบูรณาการจัดการศึกษาเอกชนนอกระบบเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้สู่วิถีชีวิตใหม่ผลักดันและต่อยอดสู่การมีงานทำ วันนี้เมื่อช่วงเช้าดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานการแถลงข่าวการจัดโครงการบูรณาการการจัดการศึกษาเอกชนนอกระบบเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้สู่วิถีชีวิตใหม่พร้อมด้วยดร.พีรศักดิ์ รัตนะเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนดร.ภูมิพัฒน์ เรืองแหล่ผู้ช่วยเลขาธิการสภาการศึกษานางพรศิวลักษณ์ ผิวสะอาดผู้อำนวยการกองแผนงานและสารสนเทศกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนางสาวจุลดามีจุลรองผู้อำนวยการสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วีณัฐ สกุลหอมคณบดีคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยสวนดุสิตและนายพรชัย พิสารสินกุลนายกสมาคมการศึกษาเอกชนนอกระบบเข้าร่วมแถลงข่าวและมีผู้แทนหน่วยงานผู้แทนสมาคมทางการศึกษาเอกชนเข้าร่วมในพิธีดังกล่าวดร.กนกวรรณกล่าวในพิธีแถลงข่าวว่ากระทรวงศึกษาธิการได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาของโรงเรียนเอกชนนอกระบบมาโดยตลอดว่าเป็นการศึกษาทางเลือกที่มีคุณภาพและมีจุดแข็งที่มาจากการจัดการศึกษาของภาคเอกชนมีความคล่องตัวยืดหยุ่นสามารถจัดการเรียนการสอนตอบสนองความต้องการของผู้เรียนได้อย่างทันท่วงทีการศึกษานอกระบบเป็นการศึกษาที่ส่งเสริมผู้เรียนพัฒนาศักยภาพทุกช่วงวัยตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษาจัดการศึกษาเพื่อเสริมทักษะและความพร้อมให้กับผู้เรียนต่อยอดทบทวนและเสริมความขยันขันแข็งทางวิชาการให้กับผู้เรียนในวัยเรียนเปิดกว้างให้ผู้เรียนได้เรียนตามแนวทางที่ตนเองสนใจทั้งดนตรีกีฬาเสริมสร้างทักษะทุกด้านซึ่งไม่เพียงเสริมความสามารถให้กับผู้เรียนแต่ยังผลักดันและต่อยอดให้ผู้เรียนมีโอกาสในการแข่งขันจนนำชื่อเสียงมายังประเทศไทยในยุคที่ประเทศไทยเผชิญกับภาวะที่ยากลำบากจากปัญหาโรคติดเชื้อโควิด -19 การชะลอตัวของเศรษฐกิจการศึกษานอกระบบสามารถสร้างวิชาชีพทำให้เกิดอาชีพสร้างงานให้กับคนไทยที่ต้องการนำวิชาชีพมาเลี้ยงตนเองหรือจะทำเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพใหม่ได้ด้วยการเรียนในระยะเวลาสั้นๆแต่สามารถสร้างรายได้ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีเกิดประโยชน์แก่ประเทศทั้งทางสังคมและเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก
วันนี้ก็เป็นวันเริ่มต้นนะคะ ซึ่งให้เห็นความชัดเจนเกี่ยวกับการ บูรณาการการจัดการศึกษาเอกชนนอกระบบ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้สู่วิถีใหม่ แล้วก็มีภาคีเครือข่ายที่ร่วมกันหลายภาคส่วนเพื่อที่จะผลักดัน ไม่ว่าจะ โดยที่จะคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน แล้วก็ยังมีสภาการศึกษาและจากครุศาสตร์มหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือในส่วนของสมาคม การศึกษา เอกชนนอกระบบที่ แข็งขันและรวมตัวกันผนึกกำลังนะคะแล้วก็จะมีการจัดการต้องบอกว่าแข่งขันทักษะซึ่งได้เห็นว่า โรงเรียนนอกระบบเอกชนนอกระบบเนี่ยไม่ได้หยุดนิ่งในมิติของการพัฒนาที่จะผลิตกำลังคนที่มีมาตรฐานมีคุณวุฒิที่ผ่านการรับรองอย่างถูกต้องแล้วก็มีสมรรถนะที่สอดคล้องที่จะทำงานแล้วก็ทำให้โอกาสของคนที่ได้เข้าถึงการศึกษาดึงคนที่หลุดออกไปให้กลับมาเข้าสู่ระบบจะได้มีอาชีพมีรายได้มีงานทำเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจฐานรากของประเทศค่ะ
ด้านดร.พีรศักดิ์กล่าวถึงการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของโรงเรียนเอกชนนอกระบบสู่วิถีชีวิตใหม่พัฒนาทักษะความสามารถของผู้เรียนนักเรียนผ่านการแข่งขันได้อย่างเต็มศักยภาพและบูรณาการจัดการเรียนรู้เชื่อมโยงความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและภาคเอกชนรวมทั้งประชาสัมพันธ์การแสดงผลงานการจัดการศึกษาของโรงเรียนเอกชนนอกระบบให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชนสำหรับการจัดงานครั้งนี้แบ่งเป็น 3 กิจกรรมได้แก่ 1. การจัดการแข่งขันทักษะวิชาชีพวิชาการดนตรีศิลปะและกีฬาเช่นการแข่งขันทักษะวิชาการศึกษาอังกฤษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์การแข่งขันสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษทักษะวิชาชีพด้านเสริมสวยและความงามด้านบริบาลด้านนวดไทยเพื่อสุขภาพทักษะดนตรีและการแสดงศิลปะเป็นต้นรวมถึงการเรียนรู้โรคอาชีพเช่นงานการบินการท่องเที่ยวการจัดการโรงแรมงานด้านบริการบนเรือสำราญอาชีพนักบินโดรนเพื่อการถ่ายภาพนักบินโดรนเพื่อการเกษตรตัดแต่งขนสุนัขนักมวยนักกอล์ฟมืออาชีพเป็นต้นโดยการดำเนินการแข่งขันผ่านโปรแกรม Zoom Meeting และการบันทึกเป็นวิดีโอแล้วส่งมาให้กรรมการตัดสินตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 18 มิถุนายนนี้ 2. กิจกรรมเสวนาวิชาการเรื่องบทบาทและศักยภาพของโรงเรียนเอกชนนอกระบบต่อการพัฒนาประเทศสู่ความยั่งยืนในวันที่ 19 มิถุนายนนี้และ 3 ในวันที่ 23 มิถุนายนนี้จะเป็นการจัดกิจกรรมงานแสดงและนิทรรศการความเป็นเลิศของโรงเรียนเอกชนนอกระบบพร้อมทั้งมีพิธีลงนามความร่วมมือ MOU ระหว่างสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษากรมพัฒนาฝีมือแรงงานสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชนและสมาคมการศึกษาเอกชนนอกระบบประเทศไทยเพื่อร่วมมือกันบูรณาการการจัดการศึกษาเอกชนนอกระบบส่งเสริมและพัฒนากำลังคนคุณภาพเพื่อการมีงานทำทั้งในประเทศและต่างประเทศทั้งนี้นายพรชัยพิสารสินกุลนายกสมาคมการศึกษาเอกชนนอกระบบกล่าวเพิ่มเติมในช่วงท้ายว่า ขณะนี้มีผู้เข้าสมัครเข้าร่วมการแข่งขันแล้วจำนวนกว่า 1,600 คนใน 7 ประเภทการแข่ง ซึ่งทั้ง 3 กิจกรรมนี้สามารถติดตามรายละเอียดตารางการแข่งขัน และร่วมรับชมการถ่ายทอดสด การแข่งขันผ่าน Facebook Fanpage ของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ได้ตลอดทั้งงาน ทีมข่าวไทยนิวเอเชียรายงาน